กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ WrestleMania สามสิบแปด นะครับซึ่งเป็นคืนแรกก็เป็นศึกใหญ่ที่สุดของ wwe นะฮะทุกท่านก็น่าจะทราบกัน วันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับโดยมีการชิงแชมป์อยู่บ้างนะฮะ สองสาม คู่แล้วก็เป็นการสู้กันแบบไม่มีแชมป์เดิมพัน สองสาม คู่นะครับยังไงเดี๋ยววันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ครับคู่แรก SmackDown Tag Team Champion นะฮะ The Uso เจอกับชินสเกะนากามุระแล้วก็ Rick Boogs นะครับตัวแมตช์ ในวันนี้เนี่ยมีการเพิ่มความเร็วมากขึ้นกว่าปกติที่ปล้ำกันนะครับมีการใส่ท่าต่อเนื่องพอสมควรทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูน่าสนใจแต่ในแมตช์ครับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น Rick Boogs ครับมีอาการบาดเจ็บขึ้นอย่างกระทันหันในตอนกลางโชว์ในช่วงที่ยกอูโซทั้งสองคนเนี่ยพร้อมกันนะครับจิมมี่อูโซที่เป็นเอาละสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกนะครับชิงแชมป์ SmackDown Tag Team Champion The Uso ครับเจอกับชินสเกะนากามูระแล้วก็ริกบูธ The Uso เนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับคู่ที่สองครับดรู แมคอินไทร์เจอกับแฮปปี้คอร์บินนะครับดรู แมคอินไทร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สามเดอะมิสเตริโอนะครับเจอกับเดอะมิสแล้วก็โลแกนพอล เดอะมิสกับโลแกนพอลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับคู่ที่สี่ชิงแชมป์ Raw Women Champion นะครับเบกกี้ลินป้องกันแชมป์กับเบียนก้าเบแลนะครับเบียนก้าเบแลเนี่ยสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์คนใหม่คู่ที่ห้าครับเซธโรลลินเจอโคดี้โรดโคดี้โรดสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่หกชิงแชมป์ SmackDown Women Champion นะครับชาร์ลอตแฟลร์เจอกับรอนด้าเราซี่นะครับชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้และคู่ที่เจ็ดครับสโตนโคลสตีฟออสตินเจอกับเควินโอเว่นในแบบไม่มีกฎกติกานะครับสโตนโคลสตีฟออสตินสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในศึกนี้นะทุกคนถือว่าดีเลยนะครับถือว่าสนุกใช้ได้เลยอ่ะมีความน่าตื่นเต้นเต็มไปหมดในอีเวนต์นี้นะครับทั้งแมตช์ของเบียนก้าที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมการปรากฏตัวของโคดี้โรดนะฮะการขึ้นปล้ำอีกครั้งของ Stone Cold Steve Austin คือทุกอย่างมันเกินคาดมากๆอ่ะนะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแมตช์มันก็งั้นๆแหละไม่เทียบเท่ากับค่ายอื่นแต่ผมมองว่านี่ก็สนุกในแบบของ wwe แล้วนะครับโมเมนต์ต่างๆถือว่าทำได้ดีอ่ะทำให้เรามีอารมณ์ร่วมได้ตลอดทั้งอีเวนต์อ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความอินตลอดทั้งโชว์เลยทีเดียวนะครับผมเห็นคอมเมนต์บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแม่งก็ไม่สนุกหรอกก็ธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะครับแล้วก็เห็นคนที่ชอบศึก WrestleMania วันแรกเนี่ยค่อนข้างมากพอสมควรนะครับส่วนในด้านของ Rick Boogs เนี่ยค่อนข้างน่าเสียดายนะทุกคน เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าริกบูธน่าจะได้โชว์ของมากกว่านี้นะฮะแถมอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงมากพอสมควรด้วย เอ็นซาบ้าเข่าฉีกขาดเลยครับทุกคนค่อนข้างน่ากลัวนะ ก็ต้องมาดูว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับ เบื้องต้นนะครับตามรายงานสันนิษฐานเนี่ยก็เห็นเขาบอกว่าอาจจะต้องพักประมาณ หกถึงสิบ สัปดาห์นะครับก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะฮะในการรักษาตัว ส่วนในด้านของโลแกนพอลนะครับตัวผมเนี่ยมองว่าทำได้ดีถึงดีมากเลยนะ คือการรับท่ากับการโดนท่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยแหละ เรียกได้ว่าน่าจะซ้อมมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าการปล้ำกับนักมวยปล้ำที่ใช้พวกท่าเกี่ยวคอกระโดดทับหรืออะไรหมุนๆพวกนี้คนรับจะต้องมีฝีมือและเข้าใจแรงเหวี่ยงของมันพอสมควรนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยท่าจะพังทันที ข้อเสียก็คือ ด้วยความที่เขาไม่ใช่นักมวยปล้ำเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความ delay ทุกคน หรือว่าอาการบาดเจ็บสะสมนะครับ ช่วงท้ายแมตช์โลแกนพอลเนี่ยโดน double six one nine double splash นะครับ แล้วก็กลิ้งออกไปไม่ถึง สิบ วินาที เจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาฉลองชัยชนะนะครับ หลังจบแมตช์ก็โดน Skull Crushing Finale เข้าไปอย่างรวดเร็วอีกหนึ่งดอกนะครับเดอะมิดม้วนออกไปนอกเวที พี่แกลุกขึ้นมาจ้องหน้าเดอะมิดแล้วนะฮะ คือเข้าใจว่า โลแกนพอลอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในจุดจุดนี้ เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์นะฮะ ก็เลยยอมรับได้แหละ ถูๆไถๆไปนะ ก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาทำหน้าที่บนเวทีได้ดีก็โอเคแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงที่ขึ้นปล้ำได้อย่างยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลย ส่วน โคดี้โรดนะทุกคนผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยเปิดตัวออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ความยอดเยี่ยมที่สุดก็คือว่าเขามาในความเป็น The American Nightmare ทุกคน แม่งยอดเยี่ยมมากๆ เจ้าตัวได้ทำทุกอย่างอย่างที่เคยทำโคดี้โรดกลับมาด้วยการที่เป็นโคดี้โรดอะ โคดี้โรดไม่ได้กลับมาด้วยการเป็นลูกน้องแรนดี้ออตันหรือว่าเป็นสตาร์ดัสอะเขากลับมาด้วยตัวของเขาที่ ออกไปยิ่งใหญ่มาจากข้างนอกอะแล้วกลับมาอย่างอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะ เขาพิสูจน์คุณค่าของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนในแมตช์สุดท้ายเนี่ยชื่นใจแทนเควินโอเว่นน่ะทุกคน ได้สู้กับ idol ของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้มีแมตช์ที่ยอดเยี่ยมแถมเป็นคู่เอกใน WrestleMania ด้วยอะนะฮะ ถึงแม้มันจะจบด้วยความพ่ายแพ้แต่นี่คือ moment ขีดสุดอย่างหนึ่งที่นักมวยปล้ำจะมีได้นะทุกคน คือ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้สู้กับ idol ของตัวเอง นะครับ แล้วก็ มันจะยิ่งน้อยลงไปอีกที่ได้สู้กับ idol ของตัวเองในศึกมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในคู่เอกด้วยนะ oh my god นี่คือ moment ที่แบบ โอ้โห นักมวยปล้ำทุกคนใฝ่ฝันนะครับ คือมันคงมีน้อยคนมากๆแหละ ที่คิดว่าสโตนโคจะขึ้นปล้ำนะฮะ ส่วนมากก็คิดว่า เฮ้ย แค่มาใส่ท่า สองสาม ทีแล้วก็กลับบ้านนอน แต่ว่าพี่แกขึ้นปล้ำจริงทุกคน โดนจัดการโดนอัดหนักเอาเรื่องด้วยนะฮะ ฉากที่ suplex กับพื้นปูนเนี่ยแบบ เห็นแล้วปวดหลังแทน แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็ออกมาดีไปหมดนะครับ เควินโอเว่น sell ทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวแมตช์ดำเนินไปไม่มีการช้าเลยนะฮะ ถึงแม้เราจะเห็นว่าเฮ้ยสโตนโคมันกินน้ำบ่อยจังเลยวะ เราก็ต้องเข้าใจได้ว่าโหอายุเขาก็ไม่ใช่น้อยนะฮะ การปล้ำเขาก็ไม่ได้ปล้ำอย่างต่อเนื่องสโตนโคเนี่ยที่เราเห็นเขาใส่สนับเข่าที่เป็นเหล็กๆอ่ะทุกคน มันไม่ใช่ accessory นะครับ มันไม่ใช่แค่ costume มันคือตัวพยุงเข่าครับทุกคน ถ้าสโตนโคไม่ได้ใส่อันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะแบบว่าเดินไม่ได้ หรือว่าอาจจะต้องใช้ไม้เท้าด้วยซ้ำเราลองคิดดูว่าเขายังขึ้นมาวิ่งขึ้นมาปล้ำบนเวทีด้วยสภาพแบบนั้นนะฮะ ใจสู้สุดๆแล้วอ่ะ เราก็รู้สึกว่าโห ถ้ามันเป็นเควินโอเว่นน่ะ มันจะรู้สึกยอดเยี่ยมขนาดไหนวะ ในการได้ปล้ำกับ idol ของตัวเองในศึกที่ใหญ่ที่สุดในโลก oh my god นะฮะ ก็นั่นแหละ ผมรู้สึกว่า WrestleMania Day วัน เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมทุกคน ยอดเยี่ยมมากๆ สนุกมากๆ ก็คาดหวังอะนะฮะ มันสร้างความคาดหวังอย่างมากมายก่ายกองสำหรับศึกวันที่สองนะฮะ เราก็มาดูกันว่าวันที่สองเนี่ยมันจะยอดเยี่ยมเท่าวันที่หนึ่งไหมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคลิป WrestleMania Day วันนะฮะก็จบลงประมาณนี้นะฮะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ